ธนาคารกรุงไทยตอบชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ แต่ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ได้นะคะ หลายๆคนก็สอบถามแม่บุ๋มกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งคลิปทั้งเพจแล้วก็แชท Facebook ใน YouTube ก็แบบเพียบเลยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้แม่บุ๋มก็มีคำตอบมาให้แล้วนะคะ ล่าสุดนะคะหลายๆคนที่ตรวจสอบสิทธิ์โครงการเราชนะในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คงจะมีกลุ่มที่ 3 นะคะ ก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้มีรายชื่อในระบบก็คือไม่ได้สมัครโครงการแสดงของรัฐมาก่อนนะคะ อย่างเช่นโครงการคนละครึ่งหรือจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คงรู้ไปแล้วนะคะว่าตัวเองนั้นได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะแล้วนะคะ หรือไม่ซึ่งจะได้รับการช่วยเหลือครั้งแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นเงิน 2,000 บาทผ่านแอปเป๋าตังนะคะ วันนี้นะคะแม่บุ๋มก็เข้าไปดูในพันทิปนะคะ ก็ได้มีคนมาตั้งกระทู้นะคะว่าได้รับสิทธิ์เราชนะแต่ยืนยันตัวตน G Wallet ขึ้นยังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังตรวจสอบต้องทำอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ธนาคารกรุงไทยก็ได้เข้ามาตอบคำถามเองเลยนะคะ ในกระทู้ดังกล่าว อย่างชัดเจนว่าจะต้องทำอย่างไรโดยมีคำตอบแบบนี้นะคะ ก็คือเบื้องต้นนะคะ แนะนำให้อัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก่อน ภายในสัปดาห์นี้บน Play Store หรือ App Store นะคะ ได้เลยแจ้งให้ทราบอีกครั้งภายหลัง จากมีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ จะปรากฏแบนเนอร์เราชนะสามารถกดเข้าไป เพื่อยืนยันตัวตนใน G Wallet ได้เลยนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครนะคะที่กำลังขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปใน App Store ก่อนนะคะ แล้วค่อยกดอัปเดตนะคะ อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะคะ ถึงจะยืนยันตัวตนได้นะคะ และทีนี้วันที่ 18 นะคะ ก็รอยืนยันรับสิทธิ์เราชนะนะคะ แล้วก็เงินก็จะเข้าให้นะคะ 2,000 บาทนะคะ ก็เป็นอันว่าเคลียร์แล้วนะคะสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามาว่ามันยืนยันตัวตน G Wallet ไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าแล้วก็ข่าวคราวอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะสำหรับใครที่มีติดปัญหาในเรื่องของแอปเป๋าตัง G Wallet อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ในใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ